ดวงชะตาของชาวราศีธาตุดินซึ่งได้แก่ชาวราศีพฤษภ ชาวราศีกันย์ และก็รวมถึงชาวราศีมังกรสำหรับในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ สวัสดีครับชาวราศีธาตุดินกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับการทำนายด้วยไพ่ยิปซีประจำเดือนของมิถุนายนนี้นั่นเองและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่าครับว่าในเดือนมิถุนายนนี้ของคุณนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่การงานของคุณกันนะครับสำหรับชาวราศีธาตุดินซึ่งได้แก่พฤษภกันย์และก็รวมถึงมังกรนั่นเอง ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น แล้วก็ไพ่ใบที่2ปรากฏขึ้นมา จากองค์ประกอบไพ่ทั้ง2ใบที่ปรากฏขึ้นมาตรงนี้นั้นมันเป็นลักษณะของการงานหรือของคุณนั้นนะครับค่อนข้างที่จะเจอกับสถานการณ์ของความอึดอัดเจอกับความกดดันเจอกับสิ่งที่คุณรู้สึกว่าตัวของคุณเองนั้นอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากใครบางคนแต่ไม่ต้องกลัวหรอกครับเพราะสุดท้ายแล้วนะครับคุณก็จะสามารถที่จะสามารถพารอดพ้นจากในสถานการณ์ของอันเป็นวิกฤตหรือสถานการณ์ของความอึดอัดกดดันลงไปได้เรียกได้ว่าไพ่ใบนี้สื่อถึงในลักษณะของความสำเร็จที่เข้ามาในลักษณะของการที่เรียกว่าอาจจะมีการแข่งขันที่เยอะอาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นแต่สุดท้ายคุณก็จะสามารถบริหารจัดการมันไปได้หมด เพราะเปรียบเสมือนกับการที่เรียกได้ว่าศัตรูการแข่งขันต่างๆคุณก็จะสามารถแก้ไขและก็ผ่านมันไปได้นั่นเองทำให้คุณเองก็จะสามารถใช้ชีวิตที่ดีเกิดขึ้นได้หลังจากนั้นเพราะฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าการงานของคุณอาจจะเจอสถานการณ์ที่ดูตึงเครียดก่อนอาจจะเจอสถานการณ์ที่เรียกว่าอึดอัดก่อนแต่สุดท้ายก็จะสามารถแก้ปัญหาและก็จะสามารถเคลียร์ทุกๆอุปสรรคลงไปได้ไม่ว่าจะเจอกับศัตรูอะไรก็แล้วแต่คุณก็จะสามารถเอาชนะได้นั่นเอง ฉะนั้นในเรื่องการงานของคุณก็ถือว่าไม่ได้อยู่ในจุดที่น่ากลัวน่าห่วงอะไรนะครับมันอาจจะมีสถานการณ์ของความเครียดบ้างหรือรู้สึกว่าเป็นอุปสรรคทำให้คุณรู้สึกว่าติดติดขัดขัดและก็ต้องขอความช่วยเหลือบ้างแต่สุดท้ายก็จะได้รับการคลี่คลายและสุดท้ายก็สามารถหาทางรอดและก็ทางไปต่อจนได้นั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของคุณกันบ้าง สำหรับการเงินนะครับของชาวราศีธาตุดินในเดือนนี้ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น แล้วก็ไพ่ใบที่2ปรากฏขึ้นมาก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้ของคุณนั้นในเรื่องราวทิศทางของการเงินนั้นก็อาจจะเป็นทิศทางที่คุณต้องระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวกับการที่คุณอาจจะใช้เงินด้วยความประมาทเกินไปหรือใช้เงินฟุ่มเฟือยนะครับเรียกว่าไพ่ใบนี้สื่อถึงในลักษณะของการเงินที่สนองกิเลสสนองตัณหาตัวเองสนองความต้องการของตัวเองจนลืมไตร่ตรองจนลืมวางแผนทำให้การเงินของคุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ติดขัดทำให้การเงินของคุณนั้นอาจจะมีเรื่องราวของการที่การเงินอาจจะไม่ได้ตามเป้าหมายได้ด้วยเช่นเดียวกันก็ต้องรอหน่อยเพราะว่าไพ่ใบนี้สื่อถึงในลักษณะของการที่เรียกว่าด้านการเงินมีจุดของการติดขัดด้านการเงินมีขาดความสภาพคล่องหรือการเงินอาจจะมีอุปสรรคในสิ่งที่คุณรอคอยอยู่หวังเงินก้อนใหญ่เงินก้อนโต หวังเงินสักก้อนหนึ่งในเดือนนี้ก็อาจจะมีความล่าช้าก็อาจจะมีเกณฑ์การถูกเลทออกไปและสิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกข้อหนึ่งก็คือคุณต้องระมัดระวังในเรื่องราวของการใช้จ่ายเพราะนั่นหมายความว่าการเงินของคุณจะถูกล่อยหลอจากรายจ่ายที่เข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนั่นเองเพราะฉะนั้นในเดือนนี้นะครับก็อาจจะเป็นแค่จุดของการเตือนคุณนะครับว่าคุณต้องอย่าประมาทในการใช้เงินนะครับเกิดขึ้นนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้าง สำหรับความรักของชาวราศีธาตุดินในเดือนนี้นะครับ ไพ่ใบแรกปรากฏขึ้น แล้วก็ไพ่ใบที่2ปรากฏขึ้นมาก็ต้องบอกว่าในเรื่องราวของความรักของคุณนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีกันเลยสวนทางกับการเงินเพราะฉะนั้นมันหมายความว่าความรักมีความชื่นมื่นความรักมีการพัฒนาความสัมพันธ์ความรักมีการเติบโตมันหมายความว่ายังไงมันก็หมายความว่าคุณเองอาจจะล่อยหลอจากการเงินเพราะคุณเองอาจจะใช้เงินเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอาจจะใช้เงินเกี่ยวกับการกินการดื่มนะครับสังสรรค์ก็ได้เช่นเดียวกันเพราะเปรียบเสมือนกับการที่เรียกว่าในเดือนนี้นั้นคุณมีความสุขกับการดำเนินชีวิตเป็นอย่างดีมันก็เลยอาจจะเป็นการใช้ชีวิตที่ฟุ่มเฟือยจนลืมในเรื่องราวของการประหยัดสักหน่อยจนทำให้การเงินอาจจะช็อตเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองแต่ไม่เป็นไรละครับอย่างน้อยๆความรักก็จะเป็นการเติมเต็มให้มีเรื่องราวของสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นให้มีเรื่องราวของการพัฒนาความสัมพันธ์ที่เป็นบวกคนที่โสดอยู่ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีครับที่คุณจะสามารถได้ตามเป้าหมายเกิดขึ้นกับเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคนโสดก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีเสน่ห์ดีมากนะครับและคนที่มีคู่ก็จะเป็นช่วงเวลาที่คุณกับคู่ครองนั้นได้ใช้ชีวิตร่วมกันเป็นอย่างดีพัฒนาความสัมพันธ์ที่เป็นเกิดขึ้นเป็นอย่างดี เรียกได้ว่าเรื่องความรักก็ดีสวนทางกับเรื่องอื่นๆกันเลยทีเดียวล่ะครับ และนี่แหละครับก็คือคำทำนายที่เกิดขึ้นจากการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีของชาวราศีธาตุดินประจำเดือนในมิถุนายนนี้ก็ต้องบอกว่าโดยภาพใหญ่ภาพรวมแล้วก็ถือว่าคุณเองนั้นก็ยังบริหารจัดการไปได้ดีอยู่อาจจะติดนิดนึงในเรื่องของการเงินที่อาจจะดูแบบรายจ่ายเยอะหรือคุณใช้จ่ายเงินแบบฟุ่มเฟือยประมาทจนเกินไปแค่นั้นเองก็แค่ย้ำเตือนไว้จะได้ไม่ประมาทนะครับส่วนในเรื่องอื่นๆก็ถือว่ายังไงคุณก็มีทิศทางที่เป็นบวกทิศทางที่ดีอยู่นั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ ในเดือนหน้านะครับ